น้องเทมนี้ของเล่นอะไรครับ ตัวนี้จิ๊กซอว์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
มันมีสัตว์อะไรบ้างครับในจิ๊กซอว์
อยากกินพืชอยากกินนะ อยาก กินพืช
สัตว์ป่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสัตว์ทะเลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต่อแล้วสนุกไหมครับลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ ชอบไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไหนน้องเทมลองต่อ ไหนมีต่ออะไรไปแล้วบ้างวันนี้
บ้า
ได้ครับ อันนี้มีต่อสิงโต แล้วก็เพื่อนสัตว์ป่าไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มีเดี๋ยวจะมีต่อ ไดโนเสาร์ กินเนื้อไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีต่ออะไรอีกครับ
ได้ ค่ะ
โอ้เดี๋ยวเราจะมีต่อตัว ไดโนเสาร์กินพืชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ ได้ครับนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะ โอเคไหม
โอเค
โอเคไหมครับ
เริ่มเลย
เริ่มต่อกันนะครับ